สวัสดีครับ อยู่กับผมนายสินกับเกม Epic War Thrones นะครับผมคลิปนี้ครับเป็นคลิปเจาะลึกขุนพล ที่เราจะมาทำความรู้จักกับขุนพลในเกม Epic War Thrones นะครับผมที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับนวนิยายชื่อดังอย่างสามก๊กนั่นเองนะครับผมและในวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับ บุคคลนะครับผมในสามก๊กที่มีชื่อว่าแฮหัวเอียนนั่นเองนะครับผมแฮหัวเอียนเนี่ยนะครับก็เป็นขุนพลนะครับผมที่อยู่ใน นวนิยายสามก๊กนะครับที่อยู่ในกลุ่มของวุยก๊กนั่นเองนะครับผมก็ตัวของแฮหัวเอียนเนี่ยนะครับผมก็เป็นแม่ทัพคนสำคัญนะครับของโจโฉนะครับแล้วก็เป็นน้องชายนะครับผมของแฮหัวตุ้นนะครับผมแล้วก็ อยู่กับโจโฉนะครับผมมาตั้งแต่แบบกองทัพพันธมิตร18หัวเมืองเนี่ยนะครับคอยปะทะกันนะครับผมแล้วก็เก่งมากนะครับในเรื่องของการใช้ธนูนะครับผมก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับผมสุดท้ายเนี่ย ก็ รบนะครับกับฝั่งจกก๊กนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ ถูกสังหารนะครับผมในการรบในครั้งนั้นนะครับผมก็อันนี้เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับผมของแฮหัวเอียนนะครับผมต่อไปเรามาความรู้จักกับแฮหัวเอียนในเกม Epic War Thrones กันบ้างนะครับผมก็ป้ายคำสั่งอยู่ที่ป้าย7นะครับหมู่เป็นธนูนะครับผมค่า stat นะครับมีค่า strength เนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับ 2.5 เลยนะครับผมรองลงมาก็เป็น Defense Speed In นะครับแล้วก็มีรัดกับเสน่ห์ค่อนข้างต่ำนะครับผมต่อไปเรามาดู skill ขุนพลกันบ้างครับผม skill ขุนพลมีชื่อว่าเท้าเสือสลาตันนะครับผมเป็น skill พลังยุทธเดี่ยวลด buff นะครับรายละเอียดเขาบอกว่าสร้าง damage พลังยุทธ 120% ต่อขุนพลศัตรูเดี่ยวและลดพลังยุทธของเขา 100 แต้มนะครับผมต่อเนื่อง10 วินาทีนะครับผมอันนี้ก็จะเน้นกดพลังยุทธนะครับของศัตรูนะครับผมคนเดียวด้วยนะคนเดียวด้วยนะครับผม ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับผมก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับผมต่อไปมาดูที่ skill 1 กันบ้างครับ skill 1 มีชื่อว่าศัตรูคาดไม่ถึงเป็น skill active อัตราการออก 40% เอฟเฟกเป็นพลังยุทธกลุ่มนะครับผม รายละเอียดเขาบอกว่าสร้าง damage พลังยุทธใส่ขุนพลทั้งกลุ่มฝ่ายศัตรู 115% และมีโอกาส 70% สร้าง damage พลังยุทธ 115% ใส่ขุนพลฝ่ายศัตรูที่มีปัญญาสูงสุด 2 คนอีกครั้งนะครับผมก็ damage รวมเท่ากับว่าอันนี้นะครับ5รอบ นะครับอันนี้5รอบนะครับผมก็115คูณ5นะครับก็คูณไปนะครับผมก็เท่าไหร่15 30 15 60 15นะครับผมก็ 575% อู้แรงเหมือนกันนะเนี่ยนะครับถือว่าเป็น skill หนึ่งนะครับผมที่แรงมากแล้วก็โดนศัตรูทุกตัวด้วยนะครับผมแล้วก็ซ้ำศัตรูปัญญาสูงสุดด้วยนะครับผมก็คือ anti สายปัญญานะครับผมก็ถือว่าค่อนข้าง work เลยทีเดียวนะครับผมเพราะส่วนใหญ่สายปัญญาส่วนใหญ่จะมีค่า defense ค่อนข้างน้อยเนาะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับตัวละครสายปัญญานะครับที่โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับผมต่อไปเรามาดู skill 2 skill 3 กันบ้างนะครับผมที่แนะนำในนี้นะครับผมก็เช่นเป็น skill damage ทั้งหมดเลยนะครับผมก็มี sup อยู่1ตัวคือทำศึกเลี้ยงศึกนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะ skill แรกของกุยกีนะครับผมก็ ขุนพลธนูทั้งหมดฝ่ายเราครับเพิ่มปลุกทัพ 15% นะครับผมก็คือตัวของ ไอหัวเอียนก็จะมี heal แล้วก็ขุนพลทหารตัวอื่นเพิ่มป้องกัน 15% นะครับผมก็จะทำให้ขุนพลตัวอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ธนูเนี่ยมีความถึกขึ้นนั่นเองนะครับผมที่เหลือก็อาจจะเป็น damage ครับผมทั้งบุกช่องว่างมัดพยักพังอาจไม่เกรงใครเนี่ยก็คือเป็น skill damage ทั้งนั้นนะครับผมหรือจะใช้ skill อื่นที่แนะนำนะครับผมในนี้นะครับระดับ A นะครับผมก็เช่น skill ของ อะไรอะซีเองนะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้นะครับพัวหองนี่ก็ใช้ได้ นะครับผม skill ของ เจียวเจียวนะครับผมเป็นกึ่ง sup ไปเลยก็ได้นะครับผมโฮจินนี่ก็ work นะครับผมอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับหมดเลยนะครับอันนี้ก็เลือกได้ตามชอบเนาะนะครับผมต่อไปถ้าเป็น skill ระดับ S นะครับผมก็อาจจะเป็น skill ของโจเจียงนะครับที่จะแจก ลด defense นะครับให้กับศัตรูนะครับแล้วก็สร้าง damage นะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับโจเจียงนะครับหรืออาจจะเป็น skill ที่ทำให้ สร้าง damage อีกอันนึงนะครับก็คือ skill ของบังเต้กนะครับที่ skill แบกศึกนะครับผมก็จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น นะครับให้กับตัวเองนะครับแล้ว ก็สร้าง damage นะครับด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น skill หนึ่งที่ work นะครับน่าสนใจเลยทีเดียว นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นในเรื่องของการจัดทัพนะครับผมเรามาดูพันธนาการกันนิดหนึ่งพันธนาการมีอยู่อันเดียวนะครับก็คือขุนพลบรรพชนวุยนะครับผมก็จะมีเนี่ยครับแฮหัวตุ้นโจหยินแฮหัวเอียนแล้วก็โจหองนะครับผมก็แนะนำนะครับก็เป็น3ตัวนี้แหละนะครับผมโจหยินแฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนนี่แหละนะครับสามารถจัดทัพกันได้นะครับผมในเนี้ยเขาจะบอกว่าทำให้ขุนพลหลักถูก damage ลดลง 5% และเพิ่มปลุกใจทัพของเขา 5% นั่นเองนะครับผมนั่นหมายความว่าทัพเนี้ยนะครับเหมาะมากที่จะใช้แฮหัวตุ้นเป็นขุนพลหลัก นะครับผมเพราะว่าแฮหัวตุ้นเนี่ยนะครับเน้นรับ damage นะครับแล้วก็ เคาน์เตอร์นะครับผมก็คือโจมตีสวนกลับเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมจาก skill หนึ่งของแฮหัวตุ้น นะครับผมและแฮหัวเอียนก็เป็นขุนพลรองกับโจหยินไปนะครับประมาณนี้แล้วก็ ตัวรับ damage หลักๆก็คือแฮหัวตุ้นนั่นแหละนะครับผมก็อาจจะใส่ skill มอบม้าช่วยนายพักผ่อนบำรุงนะครับผมแล้วก็แฮหัวเอียนนี่ก็จัด damage ไปเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามี skill อะไรบ้างนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทัพจัดทีมให้กับแฮหัวเอียนนะครับผมนอกเหนือจากนี้ก็ดูมีเท่าที่มีนะครับผมลองดูสามารถจัดได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ concept ของแฮหัวเอียนนะครับผมคลิปนี้นะครับหากใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ